นักเรียนแลกเปลี่ยนไอดอลของเราจะมากี่คนอ่ะ
สองไหมคะ
สองก็คือ
ลิฟกับออยลิฟกับออยลิฟกับออย
โอ้ ยอมใจเธอจริงๆนะ
ไม่ค่อยใหญ่นะอันเนี้ย
นี่
สาวสาวสาวรักเราเขามีปีกบิน เราไม่รู้ทำไง เจ็บใจเลยได้แต่กิน เจ็บใจเลยได้แต่กิน กินจุบจิบ กินจุบจิบ กินจุบกินจิบ กินจุบจิบ
เหมือนน้องเขามีเหมือนโครงการแก้มลิงอยู่ข้างใน สามารถกักตุนอาหารไว้ได้อะ
สวัสดีค่ะ อิน เปิดปะวะ ซีบิค่ะ
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยสาวไหนจะพี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 24 3 6แถมก้นกระดกเลยชอบมาชอบมา
นี่คือคำใบ้เพลงฮะ ใครรู้พูดมาเลยฮะ ใครรู้พูดมา
PRETZELLE ป่ะคะ PRETZELLE ป่ะคะ PRETZELLE ป่ะคะ
เธอเป็นแฟนฉัน แต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยังก็เธอเป็นของฉันไม่เห็นต้องเป็นของใครหรอกมั้ง
PRETZELL
แรปหน่อยแรปหน่อยแรปหน่อย
อ๋ออันนี้เขาแรปเหรอ
ยินทำได้ทำได้
มันจะคิดมันจะมันนี้มันจะไปใกล้ มันจะเธอ ทุกวันมันจะไปแล้วมันจะคนหนึ่ง แต่มันในดูรักษาเรียนมากันฉันไม่ได้ ของเธอ
ทีมนี้ไม่ธรรมดานะฮะ โดยเฉพาะอินที่ท่อนแรปเมื่อสักครู่นี้ โอ้โหขนลุกทั้งตัวเลย
นี่คือแบบฟรีเมื่อกี้แรปฟรี
อะไรนะฮะ
ฟรีฟรี
ฟรีฟรีฟรีสไตล์เหรอ อ๋อเหรอ ถึงว่าไม่ร้องไม่เหมือนใครเลย
ไม่ตรงเลย
ไม่ตรงด้วย ไม่ตรง นอกจากไม่ตรงเพื่อนแล้วนะ ไม่ตรงเนื้อเพลงด้วย
ไม่ต้องเมโลดี้ด้วย
เออ
ไม่ปกติเป็น main ร้องค่ะ
อ๋อไม่ใช่ main แรป
vocal
ว้าว แต่ตอนร้องพี่ก็ไม่มั่นใจว่าเราคือ main vocal นะ
คำพูดมากมายความหมายเท่าเดิมปล่อยฉันไว้ลำพังกับความผิดหวังเหมือนเดิม
นักเรียนแลกเปลี่ยนไอดอลของเราจะมากี่คนอ่ะ
สองไหมคะ
สองก็คือ
ลิฟกับออยลิฟกับออยลิฟกับออย
ดูสิเธอมาจะใส่ลมมาจอยเมื่อเราได้มาเห็นตำตา
แก่มาก
คู่เขินแทนน่ะ จับได้สีไหนอยู่กับทีมนั้นเลยเริ่มเลยมาใครก่อนได้มาเลย
ต่อแถวต่อแถวไม่เอาสีฟ้า
ไม่เอาสีฟ้าเหมือนกันไม่เอาสีฟ้า
สีแดงไปเลย
ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ
จ่ายเท่ากันมันกว่าเพื่อนเลยตัวนี้
ไพลินไพลิน
ปากลี
ชอบกินกล้วยชอบกินกล้วย
ปลากีชอบกินกล้วยปลากีชอบกินกล้วย
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยก
ตอบฮะตอบเลยตอบว่า
เก่งมากพี่
มากิชอบกินวัว
มากิชอบกินวัวยังไม่ใช่ฮะ ก็ดูก็รู้แล้วนะว่า <laughs> ความล้มเหลวในครั้งนี้เกิดขึ้นกับทุกคนนะแต่อย่างน้อยก็คือมีหนึ่งทีมที่ได้ไป2พยางค์เพราะฉะนั้นทีมชาดาลี ผ่านครับ อีก3ทีมจะต้องโดนทำโทษ
นี่แหละนั่นล่ะ
อินมีอะไรจะบอกกับคนอื่นบ้าง
ได้หัวหน้าดีมันก็งี้แหละได้หัวหน้าดีมันก็งี้แหละ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
ครูก็ลืมไปเลยว่าเราจะต้องเช็คกันซะหน่อยว่ามีใคร ที่ขาดลามาสายกันบ้างหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ อีซีบิทค่ะ
เน้นเสียงดังโวยวาย
แบบนี้ สวัสดีค่ะ
อีคิวซัง ครับผม 好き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 愛してる。好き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 一休さん。
น้องอิน ขอคำคมหนึ่งคำ 5 4 3 2
นึกไม่ออกเลยจริงๆใช่ไหมเธอ ว่าเวลาที่ฉันเสียใจ
คอสมาซีโซฮาซิโอฮาบัตฮึม ฮึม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 
คุณทักมา แต่ว่าบอกว่าให้บอกคิดถึงอลินแต่ว่าไม่พูดถึงอะไรถึงอินเลย
เอาเลย ไปอยู่กับคนอื่นบ้างก็ได้ไม่ต้องมาอยู่กับอินบ้างก็ได้
งอ
ไม่เป็นไร อยากทำอะไรทำเลยอยากทำอะไรทำเลยอยากทำอะไรทำเลย
รับผิดหมดเลยขอมอบตัวฉันขอมอบตัว เรื่องที่ทำให้เธอหวั่นไหว
ถ้ามีรถแบบนี้นึกถึงใครนึกถึงใคร โปอีฟเพราะว่า
ไปด้วย
ยังไง ยังไงเต้นสิฮะเต้น
ไป
อินเต้น อินเต้น
เจนนี่จ๋าเจนนี่จ๋า
เจนนี่จ๋าถูกต้องฮะเจนนี่จ๋าถูกต้องมา สีแดงพร้อมไหม
พร้อม
ครับกับเพลงเจ้านกน้อยฮะ
เจ้านกน้อย
ได้ไหม
บินด้วยนะ
ให้ท่าทั้งทีมให้ท่าทั้งทีม ใช่
เจ้านกน้อยปล่อยบินสู่เวหา เจ้าทลาเล่นลมสมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอยบินทลาทลาเล่นลม
ใครอยากพูดถึงเรื่องของใครอีกฮะ
โฟเขาจะคือโฟเขาจะมีหน้า
เฮ้ยอินมาอย่างอิน ครูตกใจนะเกีย
คือโฟกเนี่ยเขาจะมีหน้าประจำของเขาค่ะใช่เวลาเขาเหนื่อยเขาจะเป็น1 2 3นี่แบบนี้เลย แต่ต้องบูสน้องเขาหน่อย
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู
เพลงล่าสุดที่เพิ่งเปิดฟังไปอะเพลงอะไร
เพลงล่าสุดครับ
Heart Rocker พูดไปสิ
นึก
ของซีบิสอะ
ฟังเหรอครับ
Heart Rocker
ฟัง
Heart Rocker
Heart Rocker ก็ได้ครับ
ฉันพาเธอไป 360 You've got me buzzing crazy Jumping ด้วยกันไปทุกที่
ทุกคนเห็นเป็น รถถูกต้องถ้ามีรถแบบนี้นึกถึงใครนึกถึงใคร 4EVE เพราะว่า
ฉันจะเหยียบให้มิดใหม่ Going to your life
แต่บอกเลยว่า ไม่ใช่
อ้าวหรือจะเป็น4EVE คะ
เพลงอะไรเพลงอะไรพูดมา1 2 3
ให้ฉันได้เป็นก็ยกเว้น
อะไรข้าว
เป็นให้ฉันได้เป็นข้าวยกเว้น
ใน MV เพลงนั้นมันจะมีฉากที่เขากินข้าว
อุ้ย
ที่เขากินเยอะๆ
สายลึก
ให้ฉันได้เป็นขอยกเว้นของเธอได้ไหมแม้เธอไม่ตรง 100% อย่างเธอวาดไว้
เขาไม่มาฮะ เขาไม่มานึกออก
หนูว่ายังไงก็4EVE 4EVE 4EVE พอก่อน
ปักใจกับ4EVE เหลือเกิน
อยากเจอเพื่อนค่ะ ยังไงก็4EVE
ไม่ใช่ไงบอกตั้งแต่อันแรกแล้วไม่ใช่ไง อิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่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 ไม่มีอะไรจริงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีค่ะอิน นนทบุรี
ครูขอเริ่มต้นกับการเช็คชื่อนักเรียนก่อนเลย วันนี้เช็คชื่อเนี่ยอยากจะให้เช็คชื่อแบบว่าไม่ธรรมดา เพราะเราไม่เคยธรรมดาอยู่แล้ว วันนี้ใครอยากจะ present ว่าตัวเองอยู่จังหวัดไหน แบบไหนให้ present ความเป็นตัวตนออกมา
สวัสดีค่ะ อิน นนทบุรี
เราต้องอวดความเป็นของดีในถิ่นที่มาของเราซะหน่อย
เป็นนนทบุรีค่ะ ของดีคือเกาะเกร็ด รู้จักปะล่ะ
เกาะเกร็ด
มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีร้านอาหาร มีปั้นดินเผา
เออ
เกาะเกร็ดดุจสวงสวรรค์ อยู่กันมาหลายร้อยปี เกาะเกร็ดนั้นมีของดี ที่พวกเรามีเรื่องบอกเล่าขาน
ไปครับ
คนนี้มาเก๋
ศูนย์ถ่วงไม่ค่อยดี
แต่เก๋นะชอบ
อาจารย์ feel น้ำในหูไม่เท่ากัน
มีโอกาสมงไหมครับปีนี้
มีโอกาสงง
อ๋อไม่มงนะงง
แต่งง
ฮะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
สาวชาวเหนือมาทั้งที เกมของเราก็คือเกมใบ้คำภาษาเหนือ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว 1 1 2 3 4 5 หมดเวลาฮะ
โอ้ my god แป๊บนึงนะ
อะ
เห็นมันเริ่มไม่เหมือนละ
อย่าเพิ่ง ต้องตอบอันนี้หมดเวลาต้องตอบแล้วฮะ
โอเค ตอบแล้วนะ
ตอบเลยฮะ
เพนกวิน
เมื่อกี้ยืนนับเวลาตรงนี้เลยจำได้เลยว่าช้าง
ช้าง
ขอเปลี่ยน
ฮะ
เพนกวิน
ถามจริง
เพนกวิน
เพราะรูปนี้เลยที่ทำให้เราเปลี่ยน
ไม่รูปนั้น
วิ่งไปสิเพนกวินอย่าหยุดอยู่แค่ตรงนั้น ไม่ได้น่าชอบเขาใช่ไหมเป็นไงต้องเป็นกัน
นี่คือคำศัพท์ของคุณ อินพร้อมนะ 1 1 2 3 4 5 โอเค พิงกี้พร้อมนะ พิงกี้ต้องทายเป็นภาษาเหนือคำศัพท์ภาษาเหนือ ถ้าพร้อมแล้ว หันมาฮะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาต้องพูดแล้วฮะ
ลูกออส
ลูกออสภาษาเหนือก็คือเรียกลูกออสเลย
อะไรอ่ะ Baby Frog ใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ตอบว่า
ลูกออสค่ะ
ลูกออสโอเคเราย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นก่อนเลย5 วินาทีนะฮะและนี่คือคำเฉลยของเรานะฮะกับรูปนี้เป็นรูปของ บักฟักแก้ว
บักฟักแก้ว
คืออะไรฮะ
น่าจะเป็นลูกฟัก
บักฟักแก้วคืออะไร
feel แบบลูกฟักอะ
ลูกฟักเนาะก็เป็นดูเป็นฟักไหม
ฟัก
กาฟิล
ใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงมากไม่น่าเชื่อแต่คนที่พาให้ผิดเพี้ยนก็คือ อิน
คือหนู
ไปเติมหนวดจากไหนลูก
นี่แป๊บนึงนะไม่ต้องเติมหนวดเขาก็ไม่รู้
แล้วว่าวาดออกมาไม่ใช่เหมือนแมวนะ
เหมือนอะไรฮะ
ปลาปลากระเป้า
หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
พี่นุ้ยค่ะ
ฮะ
คือหนูไม่อยากให้หัวหน้าทีมต้องมาแปดเปื้อนเพราะว่าพวกหนู
หรอ
พวกหนูขอรับเพียง
5 6 คน
เท่านั้น
หัวหน้าทีมยังต้องโดนอยู่ไหม
ไม่โดนครับ
ไม่ต้อง
เห็นไหมลูกๆเขารักฉัน
ตอนนี้ถ้าดูหนังจีนเจ้าแม่กวนอิมลอยมาแล้วนะ ในเมื่อพวกเจ้าเป็นคนดี ข้าจะมอบพลังวิเศษให้กับพวกเจ้า
อันนี้ให้เป็นหนังจีนใช่ไหม
หนังจีน
ถ้าเป็นละครคุณธรรมจะเป็นอย่างนี้
ต้องเป็นเป็น
พวกเธอทำถูกแล้วล่ะ เพราะวันนี้ ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย
โอเคโดนทั้งทีมนะฮะ
โอ้ย
3
2 1ลงโทษ เอาล่ะ ใครที่รู้สึกตัวว่าโดนเยอะนะฮะให้พิจารณาตัวเองว่าเพื่อนอาจจะมีปัญหากับเรา
คือหนูไม่อยากให้หัวหน้าทีมต้องมาแปดเปื้อนเพราะว่าพวกหนู
เกิดมาแล้วหนึ่งชีวิตก็ใช้มันไปคุ้มสู้ไปถึงที่สุด
คือต้องพูดก่อนว่าตั้งแต่ถ่ายมาแต่ละเทปอะ ทีมที่มีอินอยู่อะไม่เคยแพ้เลย
แบบด้านดนตรี อุ้ยอลิส เล่นอะไรฮะ
ลองทายดูไหมคะ
มีลูกเล่นมีลูกเล่นตอบเลยได้ไหม ไม่ได้ต้องทายดู
ก็อยากรู้ว่าแบบอ่ะเป็นอย่างนี้พี่คิดว่าหนูเล่นอะไร
กีตาร์ปะ
ทำไมถึงคิดว่าอลิสเล่นกีตาร์
เพราะเคยเห็นอลิสพกกีตาร์มา
อ๋อใช่ใช่
แต่ไม่ได้เล่นแต่ไม่ได้เล่นแต่ไม่ได้เล่น
พกมาเล่นแต่พี่อินไม่เห็น
เหมือนจะใส่ใจแต่
ใส่ความ
ใส่ความ
จะใส่ร้ายป้ายสี ให้เธอไม่ดีสักอย่าง เธอคิดจะเดินแยกทาง เธอคิดจะจากฉันไป
เช็คชื่อแนว เอ็กโยน่ารักน่ารัก เรียกชื่อใครต้องแบบว่าโชว์ความน่ารักใสๆของตัวเองออกมาให้ทุกคนได้เห็นให้เพื่อนๆต่างโรงเรียนเราได้ลงคะแนนเด็กหญิงอิน
อินมาแล้ว อินมาแล้ว อินมาแล้ว
มองฉันเป็นฟ้าข้ามตะโกนได้เลยว่ารักมองฉันเป็นเพลงโปรดและบอกว่ารักนั้น
นี่คือ ระเบิด คิดว่าเขาคือใครฮะ
หรือจะเป็น 4EVE คะ
4EVE บอกทำไมถึงเป็น 4EVE เพราะอะไร
ไม่มีเหตุผลค่ะอยากให้เขามาก็นี่ไงบูดี้บอม
เพลงใช่ไหม
เพลงชื่อบูดี้บอม
ร้องได้ไหม
นั่นน่ะบูดี้บอมบอมมันมาชิคกี้บอมบอมไม่ได้แบบแบบไม่ได้ยอมยอมไม่ได้กูดี้บอมบอมมันจะเก็ตบอมบอม
Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got a candy yum yum. Yeah, my booty bomb bomb like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch it bomb bomb like.
ระเบิดตรงนี้
คือต้องพูดก่อนว่าตั้งแต่ถ่ายมาแต่ละเทปอะ ทีมที่มีอินอยู่อะไม่เคยแพ้เลย
เกมสตาร์ทครับ
อุ้ย ข้ามได้ไหมครับ
ลามไม่ดี พี่ ข้าม พี่ข้ามเลย ผมว่าข้ามไม่น่าได้ละ หมดว่าข้ามดีกว่า แต่ก็ผมว่าข้ามเถอะ
ข้าม เป็นนักข้ามไง
เอ็ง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 
มาทำไม มาถ่ายรายการ มาถ่ายรายการ ข้ามค่ะ
มันยาก
หมดเวลาครับหมดเวลา
ทุกคน ยากจริง
คนเดียวเลย
ข้อคงจะพอเดาได้นะฮะว่าทำคะแนนไปเท่าไหร่เพราะนี่คือ เพลงที่เหลือทั้งหมด โอ้โห
ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้
เอาล่ะและทีมที่แพ้จะต้องโดนลงโทษนะครับซึ่งบทลงโทษของเราก็คือ
Oh my god
ทีมที่แพ้จะต้องส่งตัวแทนออกมาทำน่ารักยังไงก็ได้ให้พี่มางเขินให้ได้
พี่อิน
อีกละ
อินมาอินมา
ยัง อันนี้อาจจะไม่เขินละ กลัว
อันนี้
ไอ้กระจอก คุณพ่อ มีอะไรล่ะครับ เรียกฉันว่าไงเมื่อกี้นี้คุณพ่อ ไม่มีสิทธิ์เรียกฉันว่าพ่อ เข้าใจไหม
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
คือต้องพูดก่อนว่าตั้งแต่ถ่ายมาแต่ละเทปอะ ทีมที่มีอินอยู่อะไม่เคยแพ้เลย
ว่าเก่งทำไมไม่รู้ ก็ไม่เห็นมีใครแค่ อุตส่าห์ทำเป็นไม่แพ้ ทั้งที่มันเจ็บมากมายกลับมา โลกห้องคนเดียวแค่คิดว่าไม่เหลือใคร อยู่ดีๆมันก็ร้องไห้ ฝืนเท่าไรสุดท้ายก็เก่งไม่จริง